นางหนูเกณฑ์ทองหล่อชาวบ้านกกเหลี่ยมตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามกำลังนำผู้สื่อข่าวเยี่ยมชมการเลี้ยงหนูนาที่นางหนูเกณฑ์ได้เลี้ยงไว้ในพื้นที่บริเวณข้างบ้าน โดยนางหนูเกณฑ์ได้กล่าวว่าซื้อพันธุ์หนูนามาจากจังหวัดลำพูนและก็ซื้อหนูนาที่ชาวบ้านหาได้ตามท้องทุ่งรวมจำนวนสามคู่หลังจากนั้นก็นำมาปล่อยเลี้ยงไว้ในท่อซีเมนต์โดยแยกเลี้ยงเป็นคู่ๆใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งหนูนาก็จะขยายพันธุ์ออกลูกซึ่งแต่ละครั้งหนูนาก็จะออกลูกมากกว่าสิบตัวจากนั้นก็จะแยกหนูนาตัวผู้ออกไปเลี้ยงต่างหากเพื่อป้องกันหนูตัวผู้นั้นทำร้ายลูกของตัวเองสำหรับอาหารที่นำมาเลี้ยงจะมีทั้งหัวอาหารและผักผลไม้ปลอดสารพิษที่ตนปลูกไว้เช่นข้าวโพดเป็นต้นนางหนูเกณฑ์บอกต่อไปอีกว่าตนเลี้ยงหนูนามาประมาณหกเดือนแล้วยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเนื่องจากหนูนาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายและขยายพันธุ์เร็วซึ่งจากที่เริ่มต้นเลี้ยงเพียงสามคู่ก็คือหกตัวปัจจุบันมีหนูนาที่เลี้ยงไว้ประมาณสามร้อยตัวแล้วและการเลี้ยงหนูนาใช้เวลาเพียงประมาณหนึ่งเดือนก็นำไปขายได้แล้วโดยตนก็จะขายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย บาทซึ่งลูกค้าที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านและก็ใกล้เคียงสามารถสร้างรายได้เสริมอย่างงามให้กับครอบครัวครับ
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงอิหยังก่อนนี่หนูติ
จ้าหนูหนูหนูผูกนาจ้า
อ๋ออ๋อเอาพันธุ์มาได้ไสครับ
อ๋ออันเอามาแตะลำพูนจ้า
มาแต่ลำพูนแสดงว่าซื้อพันธุ์พันธุ์เพิ่นมาก่อน
แม่นค่ะ แม่นค่ะลูกชายเพิ่นเอามาให้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่พุ่นนะจ้า
อ๋อครับครับแล้วเฮามาเลี้ยงจั่งใดครับ
จ้าลูกชายเพิ่นเอามาให้ ค่ะก็เอามาใส่โบกนี่แหละโบกซีเมนต์นี่แหละค่ะ
อืมซื้อบอกซีเมนต์
จ้าก็เอาตัวเมียตัวผู้กับตัวเมียล่ะค่ะไปใส่กัน
ครับ
ก็สิประมาณเดือนครึ่งนะคะมันก็สิผสมพันธุ์มันก็สิตั้งเริ่มตั้งท้องนะคะกันเท่ากันกันที่พ่อแม่มันสมบูรณ์สิค่ะ
อ๋อครับครับครับก็เห็นเห็นมีเลี้ยงแบบอันนั้นนำแบบแบบบอกโบกปูน
จ้ะ อ๋อสำหรับอันนั้นก็คือความที่ที่ส่งมันค่ะมันมันมันใหญ่แล้ว
อ๋อแยกแยกอันใหญ่แล้วก็ไปแยกใส่อันนี้
แม่แม่นค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะกันสมมติว่ามันมันมันออกลูกแล้วนี่เขาก็จับตัวผู้ไปแยกไปไว้ถังหนึ่งต่างหากเพราะว่าบางบางตัวนี่มันก็ที่อันทำลายลูกมัน
อืม
จ้ะเขาก็ต้องแยกพอมัน
ครับครับ
เอาไปไว้ต่างหากนะคะ
ครับดูแลมันจั่งใดครับแม่ดูแลจั่งใด
โอ้ก็เอาหัวอาหารนี่ค่ะหมูหมูหมูนมจ้ะให้กิน
อืม
มื้อละเทียค่ะมื้อละเทีย
มื้อละเที่ย
แม่นค่ะ
อ๋อมีแนวอื่นให้กินอีกบ่
แต่บางที่ก็มีผักนะคะเป็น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 มันสำปะหลังหรือว่ามันแก้วมันหยังเฮานี่แหละค่ะข้าวโพดก็ได้มันก็เอาให้มันกินมันก็กินตามของมันนั่นแหละ
อืม เอาพืชผักที่เราปลูกเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อพอเห็นปลูกข้าวโพดปลูกหยังนำ
แม่นค่ะบางที่ก็เอาให้มันกินนำค่ะเดียที่ที่มันที่เฮาเลี้ยงกินนั่นแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
จ้ะ
ดูแลยากบ่ครับดูแลยากบ่
บ่ค่ะบ่ดูบ่ดูแลยากจ้ะ
อ๋อจักจักจักเดือนครับมันสิใหญ่ครับ
โอ้ประมาณเดือนกว่าๆนี่มันก็ใหญ่แล้วค่ะ
อืมได้ขายแล้ว
จ้ะ แม่นค่ะ
ครับครับมันให้ลูกทีละจักโตครับนี่ยามให้ลูกนี่
มันก็หลายอยู่ค่ะแล้วแต่แม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันสมบูรณ์ใช่ไหมค่ะ
อ๋อจั่งหลายสุดนี่เท่าใดครับแม่
ประมาณสิบสิบสี่โตค่ะ
สิบสี่ตัว
แม่นค่ะสิบสี่โต
เอ้าหลายเติบเลยตัวนี้
จ้าจ้า
เสร็จแล้วเราไปขายจั่งใดครับเนี่ยครับ
ค่ะกับ พองเพิ่งเริ่มขายนะคะก็ขายอยู่ตามหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะเพิ่นก็มารับเอาเพิ่นก็มาเอามาซื้อไปว่าบ่แม่นรับดอกค่ะเพื่อนบ้านเพิ่นเพิ่นได้ยินข่าวว่าเลี้ยงหนูเพิ่นสิเพิ่นก็มาซื้อไปอยู่ไปกินสิแหมค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เพราะว่าบ่ทันได้หลายเขาก็เริ่มเลี้ยง
อ๋อ ก็เริ่มเลี้ยงครับ
แม่นค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงได้โดนปานใดแล้วครับเนี่ย
ประมาณห้าหกเดือนแล้วล่ะค่ะ
อ่าหกเดือนแล้วเนาะ
จ้าจ้าตั้งแต่เริ่มปีใหม่มา
ก็ก็ได้เริ่มได้ขายแล้ว ตอนแรกเอามาจากตัวครับที่แรกเลย
ที่แรกเอามาอันลูกชายมาให้จ้าลำพูนคู่หนึ่งจ้ะก็เลยมาซื้ออยู่บ้านใส่อีกสองคู่ค่ะ
อีกจัก
เป็นเป็นสามคู่
สามคู่ตอนนี้หลายปานใดแล้วครับตอนนี้
โอ้ยว่ามันสิแปะสองสามร้อยตัวเลยติ <laughs> จ้า
<laughs> สองสามร้อยเนาะ ขายขายราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะเอาไปขายนะไอ้
จ้า อันพ่อมันขายตามอันนี้เป็นขายร้อยละร้อยหกสิบถึงถึงสองร้อยเนี่ยแหละค่ะ
พี่น้องเนี่ย อ๋อ ประมาณโลละร้อยหกสิบถึงสองร้อยเนาะประมาณนี้เนาะ
จ้าการคัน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 ช่ำแลคันถอนขนอย่างนี้เป็นว่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ แต่ว่าถ้าขายเป็นตัวก็โลละร้อยหกสิบ
จ้าเพิ่น จ้า
ครับครับก็แสดงว่าก็ถือว่าเป็นเป็นเอ่อสามารถเฮ็ดเฮ็ดรายได้ดีๆป่ะครับสำหรับเลี้ยงหนูเนี่ยครับ
ค่ะ จ้าก็ก็ว่าดีอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาเขาบ่ได้ดูแลมันอย่างมากมายสินะค่ะ
เออ อืมมันอยู่ง่ายเนาะ
แม่นค่ะมันอยู่ง่าย
ครับครับ ได้ครับไป
จ้ามันเป็นนั่นคนมัน